ກັບອ້າຍຜູ້ໜຶ່ງທີ່ຍັງບໍ່ໄດ້ສ້າງຄອບຄົວ
โอ้โดย เจ้านี่เป็นลูกคนที่เท่าใด
ລູກຫຼ້າ
อ่าเป็นลูกสาวหล่ามูลมังขอนพี่น้องเอ้ย <laughs> เป็นลูกหล่าเนาะ
ໂດຍ
โดยอ่ะออกมาเปิดใจมื้อนี้ก็อยากโอ้อยากลมผู้บ่าวอายุประมาณเท่าใดมีสเปคไว้ในใจแล้วบ่เนาะกราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่เคารพและฮักแพงกันเบิดสุขุสู่คนบ่ว่าสิเป็นภายในหรือว่าต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube แม่นายนภา ชาแนล เนาะโดยมาพบมาพ้อกันกับแม่นายนภามื้อนี้ก็อยู่พี่ใดพี่น้องเอ้ยอยู่ที่บ้านเฮือนของสาวโสดเนาะโดย <laughs> ซึ่งสาวโสดคนนี้ก็เป็นสาวโสดหน้าใหม่เปิดใจหาคนคุยพี่น้องเอ้ยคือแม่นายนภาก็เลาะขายเครื่องเนาะแล้วก็มาพบมาพ้อน้องเพิ่นแล้วก็สิเข้ามาแวะมาทักทายสบายดีน้องเพิ่นก็ถามชื่อถามเสียงอายุอานามของน้องเพิ่นนั่นแหละเนาะโดยอะจังใดก็เข้าไปเบิ่งไปชมพร้อมๆกันเลยพี่น้องเอ้ยไปกันเลยจ้า โดยสบายดีเด้
ສະບາຍ ດີ
อ โดยอ่ะขออนุญาตถามชื่อถามเสียงเนาะชื่อจังใดน้องละ
ຊື່ກຸ້ງ
ชื่อกุ้งเนาะจ้าชื่อของชื่องามพี่น้องเอ้ย
ໂດຍ
<laughs> คนกับผู้เจ้าผู้งามเนาะอายุได้จักปีแล้ว
ອາຍຸສິບເກົ້າ
อายุสิบเก้าปีเนาะ
ໂດຍ
โอ้โดยพี่น้องเอ้ยเอ้ยพวมเป็นสาวเนาะ <laughs> อ่ะที่เอ็นน้องออกมาเปิดใจในมื้อนี้ เปิดใจแบบใดน้องล่ะ
ເປີດໃຈຫາຜູ້ບ່າວ
เปิดใจหาผู้บ่าว
ໂດຍ
โอ้โดยอ่ะเปิดใจนี่อยากได้ผู้บ่าวแท้ๆบ่หรือว่าจังใดเนาะ
ຢາກໄດ້ແທ້
โอ้โดยอาที่ผ่านมานี่กะน้องนี่ยังบ่ทันเคยมีผู้บ่าวบ่หรือว่าจังใด
ກະເຄີຍມີຢູ່
โอ้เคยมีอยู่แต่
ໂດຍ
เคยผ่านการแต่งงานมาก่อนแล้วบ่
ຍັງ
ยังบ่ทันเคยเนาะ
ໂດຍ
ก็แบบเคยโอ้เคยลมเคยคุยอยู่ผู้บ่าวแต่ยังบ่ทันได้แต่งงานว่าซั่นซะเนาะ
ໂດຍ
โดย โอ้พี่น้องเอ้ย <laughs> น้องเพิ่นก็ผู้จบผู้งามบ่น่าเชื่อว่ายังบ่ทันคันว่าสิยังบ่ทันได้เคยล้มบ่าวหรือว่าบ่มีเลยก็คือสิเป็นไปบ่ได้เนาะ <laughs> ผู้จบผู้งามปานนี้อ่าแล้วปัจจุบันนี้โสดบ่หรือว่าจังใด
ຍັງໂສດ
โสดเนาะโสดนี่โสดมาโดนแล้ว
ກະບໍ່ດົນ
แล้วจักไอ้นั่นแหละ
ປະມານເດືອນສອງເດືອນນີ້ລະ
เออประมาณเดือนสองเดือนเนาะพี่น้อง <laughs> ก็บ่เฮิงปานใดเนาะโดยอาที่ผ่านมาก็เคยล้มบ่าวนี่คนในบ้านในเมืองเฮานี่บ่หรือว่าจั่งใด
ກະຄົນແຖວບ້ານນີ້ລະ
คนแถวบ้านเฮานี่เนาะ
ໂດຍ
โดย <laughs> เบิ่งเด้อพี่น้องกล้องก็สิสั่นแหน่จักหน่อยเนาะหลีกงัวก่อนพี่น้องเอ้ย โดยเนาะ คนนำเฮือนจะมีจักคนน้องล่ะ
มีหกคน
มีหกคน
โดย
โอ้โดยปัจจุบันนี้ก็ยังอยู่นำกันเบิดทุกคนบ่
บ่ เพิ่นย้ายไปมีครอบมีครัวเบิดแล้ว
โอ้ไปมีครอบมีครัวแล้วเนาะ
โดย
ยังแต่น้องผู้เดียวนะ
กับอ้ายผู้หนึ่งที่ยังบ่ได้สร้างครอบครัว
โอ้โดย เจ้านี่เป็นลูกคนที่เท่าใด
ลูกหล้า
อ่าเป็นลูกสาวหล่ามูลมังขอนพี่น้องเอ้ย <laughs> เป็นลูกหล่าเนาะ
โดย
โดยอ่ะออกมาเปิดใจมื้อนี้ก็อยากโอ้อยากลมผู้บ่าวอายุประมาณเท่าใดมีสเปคไว้ในใจแล้วบ่เนาะ
อายุประมาณสามสิบฮอดห้าสิบ
สามสิบฮอดห้าสิบเนาะ
โดย
ป้าน้องเพิ่นก็เปิดใจรับหนุ่มๆเอ้ยเปิดใจให้หนุ่มๆกว้างพอสมควรเนาะ
โดย
หลายพอสมควรหั้นนะพี่น้องเอ้ยอ่ะว่าผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> บ่ได้สัมภาษณ์สาวโสดโดนแล้วก็เว้าอยากลงๆลืมๆแหน่จักหน่อย เรื่องอันสเปคหน้าตานี่เด้
ก็ธรรมดา
แบบใดน้องละธรรมดาแบบ แบบบ่ได้มีสเปคจังซี่บ่
บ่
โอ้พี่น้องเอ้ยรูปร่างหน้าตาแบบใดก็คุยได้
โดย
ขอเพียงอันเป็นคนดีแล้วก็จริงใจว่าซั่นซะเนาะโดย <laughs> ก็สิขอเว้าแทนน้องเพิ่นเพราะว่าส่วนตัวแล้วก็มักคนแบบนี้หั้นนะพี่น้องก็คือสิบ่มีไผดอกมักสิมักคนที่บ่จริงใจเนาะ <laughs> โดยอ่าน้องนี่มักมักผู้ชายแบบใดแบบ เรื่องแบบนิสัยหรือว่าการกระทำนี่นะมักแบบใด
ก็
เว้าได้เนาะก็เฮามักแบบใดก็เว้าตรงๆโลดเนาะหรือว่าบ่มักแบบใดก็เว้าได้เลยบ่เป็นหยังเนาะ
บ่มัก
ไผที่
บ่มักคนเจ้าชู้ หลายใจ
โดย <laughs> ก็สำหรับไผที่เจ้าชู้หลายใจก็ขอผ่านเนาะ
โดย
โดยก็อยากให้ก็ขอให้น้องเพิ่นนี่ก็พบเจอแต่คนที่จริงใจว่าซั่นซะโดยที่ผ่านมานี่ก็คือสิพ้อคนหลายใจมาแล้วบ่หรือจั่งใดเนาะ
ก็เคยพ้อ
ฮะ
เคยอยู่
เคยพ้อมาแล้วเนาะ <laughs> โดยพี่น้องเอ้ยเรื่องอันประเทศนี่ก็จำกัดอยู่บ่น้องล่ะ
ก็ประเทศไทยหั้นล่ะ
อยากลมหลักๆนี่เป็นผู้บ่าวทางไทยบ่
โดย
โอ้โดยอ่ะเป็นจั่งใดน้องล่ะคือว่าอยากลมผู้บ่าวไทยฮะ
ก็
มักในการเว้าเพิ่นบ่หรือว่า
โดย
มักการเป็นอยู่ของประเทศเพิ่นน่ะนะ
มักในการเว้าแล้วก็การเป็นอยู่
โอ้ โดยอะคือน้องนี่ก็อยากก็คิดอยากไปไทยอยู่บ่หรือว่าเคยไป
ก็คิดอยู่ ยังบ่เคยไป
โอ้โดยอาพี่น้องเอ้ยเพิ่นเพิ่นก็มักหนุ่มไทยเป็นพิเศษเนาะเพราะว่าหนุ่มลาวเพิ่นก็เคยลมมาแล้วเนาะ
โดย
มันก็แบบไปกันบ่ได้ว่าซั่นซะ <laughs> ก็เลยอยากเปลี่ยนลมเป็นหนุ่มไทยลองเบิ่งเนาะ
โดย
โดยอ่าสมมุติว่าเนาะน้องนี่คุยกับหนุ่มไทยหรือว่ามีพบรักกับหนุ่มทางไกลนี่ทางน้องนี่ก็สิสามารถไปได้อยู่บ่เนาะแบบไปหาหรือว่าไปอยู่นำเพิ่นหั้นนะได้อยู่บ่เนาะ
ก็คุยกันไปเบิ่งก่อน
นั่นแหละก็สมมุติว่านะสมมุติว่าเรารักกันน่ะนะสามารถไปได้บ่หรือว่าเป็นลูกหลานแล้วต้องอยู่เรือนอยู่บ้านนำพ่อนำแม่
อันนี้ก็ไปได้หมด
อ่ะน้องเพิ่นก็ยังบ่แน่ใจเนาะพี่น้อง <laughs> อ่าเรื่องนี้ก็เอาไว้นำหลังเนาะ
โดย ยังบ่แน่ โดย
โดยอ่าคันสมมุติว่าเนาะก็มีหนุ่มๆหรือว่า เอฟ ซี นี่แหละเนาะผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นอยากมาเที่ยวหาอยากมาลิ้นอยากมาเบิ่งเรือนเบิ่งซานหรือว่าอยากมาเห็นบ้านเห็นช่องเราว่าเป็นแนวใดทางน้องหล้าก็สิให้เพิ่นมาได้อยู่บ่เนาะ
มาได้
โอ้มาได้เนาะสามารถมาหามาลิ้นมาลมมาเบิ่งตัวจริงน้องเพิ่นได้เด้อเนาะยินดีต้อนรับพี่น้องเอ้ย
โดย
โดย <laughs> น้องเพิ่นก็เป็นคนน่ารักเนาะปัจจุบันนี้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหยังน้องหล่ะ
ก็บ่ได้เฮ็ดหยัง ปลูกมัน
ปลูกมันโอ้โดยคันว่าไปเฮ็ดเวียกในนำแถวบ้านนำหยังเรานี่บ่ได้ไปเนาะ
โดย บ่ บ่ได้ไป
โอ้โดยอาอาชีพทางครอบครัวนี่ก็เฮ็ดหยังเป็นหลักหั้นนะ
ก็มีแต่ปลูกมัน ชาวไร่ชาวนาเท่านั้น
โอ้ก็คืออาชีพเฮ็ดนาเนาะ
โดย
โดยเฮ็ดไร่เฮ็ดนาแล้วก็ปลูกมันพี่น้องเอ้ย
โดย
เป็นจั่งใดคอดแล้วบ่มันปีนี้
กวาดแล้วแล้ว แล้วแต่โดนแล้ว
โอ้โดยขายได้จักล้านน้องล่ะ
อือ บ่ได้หลาย บ่ได้ปลูกหลาย ได้เจ็ดแสน
โอ้ได้เจ็ดแสนกีบเนาะ
โดย
ก็ถือว่าปลูกลองเบิ่งแม่นบ่
โดย
หาก็ปลูกปีแรกเอาปีนี้ก็คือสิขยับขยายออกเนาะ
โดย
<laughs> อ่าทางฐานะครอบครัวน้องนี่เป็นแนวใดซะน้องล่ะ
ก็ธรรมดา
ธรรมดาโอ้ก็พออยู่พอกินเนาะ
โดย
โดยฐานะปานกลางพี่น้องเอ้ยก็บ่ถึงขั้นกับว่าบ่มีหรือว่าอันขาดแคลนเนาะพออยู่พอกินคนทำมาหากินธรรมดาเฮานี่แหละเนาะน้องเพิ่นก็เป็นคนดุมันพี่น้องเอ้ย <laughs> ปลูกมันเพิ่นว่าแต่ละมื้อนี่ไปหาอยู่หากินแบบใดซะน้องล่ะ
ก็หานำทุ่งนำอิหยังนี่แหละ
โอ้หานำทุ่งไร่ทุ่งนา
โดย
โดยอาหารหลักๆนี่ก็สิเป็นประเภทใดเนาะพวกไอ้แบบแต่ละมื้ออะนะ
ก็สิเป็นพวกหน่อไม้อิหยังประมาณนี้
โอ้หน่อไม้นะโอ้ยอาหารแซ่บของบ้านเฮาเลยเด้อค่ะ
โดย
ซุมื้อนี้ก็ไปหาเรื่อยอยู่บ่หน่อไม้
ก็บ่ได้หาเรื่อยนะ เฮ็ดใส่ถุงไว้
โอ้ก็สิเป็นหน่อไม้ไอ้หน่อไม้ดองเนาะ
โดย
โดย เอออ่ะก็สิวนมาถามน้องเพิ่นเรื่องไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะทางน้องนี่ก็อยากไปอยู่เฮ็ดงานอยู่ไทยบ่
โดย
โอ้แล้วก็อากาศที่นี่แหละมันติดอยู่แบบใดน้องล่ะ
ติดอยู่ที่แบบยังบ่มีบัตร
โอ้ยังบ่ทันได้มีหนังสือเดินทางเนาะ
โดย
โดย โอ้ยังบ่ทันมีเงินเฮ็ดบ่หรือว่าจั่งใด
โดย ยังบ่ทันมี
<laughs> จั่งใดก็สู้ๆเนาะเป็นกำลังใจให้โดยคอยเก็บคอยหาไปเดี๋ยวก็ได้ทุน หรือว่ามีคนนำเรือนนี่ก็มีผู้ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ไทยอยู่บ่
มีอ้ายกับเอื้อย
เอออ้ายกับเอื้อยอาเราสิขอยืมเพิ่นก่อนนี่บ่ได้บ่น้องล่ะ
เพิ่นก็บ่มี เพิ่นก็มีภาระหลาย
โอ้ทั้งเอื้อยทั้งอ้ายนี่ก็มีภาระหลาย
โดย
คือว่าแหละเนาะเพิ่นก็เป็นครอบเป็นครัวนะ
โดย
หาแต่พอแต่กุ้มครอบไผครัวมัน
โดย
โดย โอ้พี่น้องเอ้ยน้องเพิ่นนี่ก็อยากไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ติดอยู่นำทุนเฮ็ดบัตรแล้วก็ค่ารถค่าลาง
โดย
การใช้ไอ้ค่าใช้จ่ายในการเดินทางแหละเนาะ
โดย
โดยอ่ะน้องล่ะสมมุติว่าไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยากเฮ็ดงานหยังน้องล่ะ
งานแบบพวกร้านอาหาร
โอ้น้องเพิ่นมักร้านอาหารเนาะพี่น้อง <laughs> น้องเพิ่นนี่ก็หน้าตารับแขกเนาะเบิกบานก็คือสิแบบมักไอ้หยังมักม่วนเนาะ <laughs> แบบเราอยู่ร้านอาหารต้องมีต้องเจอคนหลายเนาะ
โดย
โดย ลูกค้าเจอลูกค้าหลายคนหลายแบบหลายอย่างเด้อยู่ร้านอาหารหั้นนะสมมุติว่าคนไปเฮ็ดงานบ้านนี่ก็สิเป็นคนค่อนข้างเงียบเนาะ <laughs>
โดย
อันสมมุติว่าเนาะมีผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเห็นคลิปเจ้าแล้วนี่เพิ่นอยากให้เจ้าไปเฮ็ดงานนำก็เจ้าก็สิกล้าไปอยู่บ่
ก็บ่ค่อยกล้า
บ่กล้า
เพราะว่ายังบ่เคยไป
โอ้โดยทางน้องนี่ยังบ่ทันได้เคยไปไทยจักเทื่อบ่
โดย
โดยกับหนึ่งมาก็แบบเราบ่รู้จักเพิ่นเนาะ
โดย
โดยพี่น้องเอ้ยคันว่ามีผู้เฮ็ดคันว่ามีผู้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่พุ่นแบบเป็นพี่เป็นน้องเรานี่ก็สิง่ายอยู่เนาะ
โดย
อ่าพี่น้องเอ้ยเนาะคันสมมุติว่าไผเห็นว่าที่มีงานดีๆก็แนะนำน้องเพิ่นได้เด้อเนาะ <laughs> แต่ก็คันได้งานแล้วก็ติดอยู่นำค่าใช้จ่ายแหละเนาะ
โดย
<laughs> คิดว่าจั่งใดเฮ็ดนาอีกปีนี้แล้วสิขายข้าวไปบ่ <laughs>
ก็ฟังเบิ่ง
เฮ็ดไร่เฮ็ดนานี่ก็ได้ข้าวหลายอยู่บ่น้องล่ะ
บ่หลายปานใด ปีนี้ก็ได้หกสิบ
โอ้ได้หกสิบกระสอบ
โดย
ก็กุ้มอยู่กุ้มกินอยู่บ่นาง
ก็ ก็บ่ค่อยกุ้ม
โอ้บ่กุ้มปานใดเนาะ
บางปีก็กุ้ม บางปีก็บ่กุ้ม
โดย ปีใดที่เราบ่ขายก็กุ้มสิบ่ เพราะว่าข้าวหกสิบกระสอบนี่ก็ถามว่าหลายบ่มันก็บ่หลาย แต่สมมุติว่าเรากินนี่ก็คือสิกุ้มอยู่เนาะ
โดย
โดย
แบบบ่มีก็เอาซะซี้นะ
แม่นเนาะแบบ
ขาย
แบบเราก็ขายเวียกบ้านการเมืองนี่แหละเนาะ
โดย
บางเทื่อบัดมีเวียกมีงานบ่ขาดเขินซะบ่มีเงินให้ค่าเพิ่นเก็บหั้นเก็บนี่บัดพอเอาไปเนาะบ่แม่นดอกว่าขายลิ้นขายเที่ยว <laughs> ขายในจำเป็นนี่แหละหาลางเทื่อหาบ่ท่วงบ่ทันปลาแดกแป้งนัวเบิดเนาะ เอ้าผู้ใดซะอันนี้
หลาน
<laughs> หลานเพิ่นเนาะพี่น้อง <laughs> โดยอ่ะคันสมมุติว่าหนุ่มๆอยากโอ้อยากลมกับเจ้านี่สามารถติดต่อน้องได้ช่องทางใดแน่
ทางเฟซ
ทางเฟซเนาะ
โดย
โดยอ่ะชื่อเฟซน้องจังไอ้จั่งใด
น้องบ่จื่อ
บ่จื่อ เป็นภาษาหยังล่ะ
ภาษาไทย
เป็นภาษาไทยเพิ่นบ่จื่อเนาะ อ่า โทรศัพท์น้องมีบ่ตอนนี้
มี
เอาโทรศัพท์มาเลยก็ได้เนาะ
โดย
โดย <laughs> โดยอ่ะเดี๋ยวโชว์ให้พี่ให้น้องเพิ่นเบิ่งเลยเนาะว่าเฟซน้องชื่อจั่งใด อ่ะพี่น้องไปเบิ่งใกล้ๆนำกันเนาะ เอ้ยอิหยังก็มีกับมดบ่
แม่น
ยะวางบทมันต่างกันกันเนาะ โอ้ โดยพี่น้องเอ้ยอ่ะ <laughs> ก็คือสิได้เห็นนำกันเบิดทุกคนเลยแหละเนาะ เบิ่งทันอยู่บ่พี่น้อง <coughs> รูปโปรไฟล์แบบใดก็เมื่อกี้นี่เพื่อเพิ่นค้นหาบ่
มีกับหมู่
อยู่กับหมู่เป็นสองรูปสองคน
โดย
เห็นหน้าน้องเองบ่
โดย หน้าน้องเอง
โอ้ โดยพี่น้องอะสำหรับหนุ่มๆคนใดที่อยากลมกับน้องเพิ่นก็ทักเข้ามา โอ้มาลมกับน้องเพิ่นได้เด้อเนาะ <laughs> ก็ขอคนที่ว่าจริงใจแหละเนาะ เจ้าชู้หรือว่ามีครอบครัวมีเมียอยู่แล้วก็บ่อยากให้ทักเข้ามาเนาะ
โดย โดย
โดยมันเสียเวลาพี่น้องเอ้ย แล้วก็ขอให้น้องนี่สมหวังในความรักเนาะ พบเจอแต่คนดีคนจริงใจว่าซั่นซะ โดยอะแล้วก็ขอแนะนำบ่อยากให้น้องนี่ก็คันพบพ้อคนที่ดีจริงใจพร้อมที่ support เราก็บ่อยากให้ตั๋วให้หลอกเพิ่นเนาะ
โดย โดย
โดยอ่าบ่ว่าที่ถูกเราหรือว่าไผก็ดี เพิ่นตั๋วเราก็บ่ดี เราตั๋วเพิ่นก็บ่ดีเนาะ
โดย
ก็มีแต่เว้าความจริงต่อกัน
โดย
จริงใจให้กันมันดีที่สุดแล้วเนาะ
โดย
มีหยังก็บอกกันตรงๆ รับได้หรือว่ารับบ่ได้ก็คุยกันไปตรงๆเลยเนาะ มันก็สิไอ้เพิ่นเอิ้นอิหยัง
โดย
ดีทั้งสองฝ่ายหั้นนะ
โดย
โดย <laughs> อย่าให้อย่าเครียดเอ้ยเด้อเนาะ เอ้ยก็อยากแนะนำ <laughs> เล็กๆน้อยๆก็อยากให้สมหวัง อยากให้สมหวังทั้งคู่เลยเนาะบ่ว่าจะเป็นหนุ่มๆหรือว่าทั้งน้องเองหั้นนะ
โดย
คันว่าได้พ้อกันแล้วก็ ว่าคนดีใช่ว่าซั่นซะเนาะ พ้อคนดีเพิ่นจริงใจกับเรา
แม่
แล้วก็บ่อยากให้ตั๋วให้หลอกกันหั้นแหละ
แม่
โดย <laughs> ก็ฝากถึงหนุ่มๆนำเนาะ บ่อยากให้เขามาตั๋วมาหลอกน้องเพิ่น ก็คนจริงใจแหละพี่น้องเอ้ย โดย อ่ะ มื้อนี้ก็แม่นายนภาก็สิได้ขอตัวจบคลิปก่อนเนาะ ไว้มื้อหน้ามื้อในก็สิแวะเข้ามาโอ้มาลมมาอัปเดตให้พี่ให้น้องเบิ่งใหม่พี่น้องเอ้ย โดย อ่า สำหรับคลิปนี้แม่นายนภาก็ขอตัวจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเนาะ สบายดีเด้อ
โดยสบายดี
โดยก็ตามที่โอ้ที่ลมน้องเพิ่นน้องเพิ่นก็คือเป็นคนนิสัยดีแหละพี่น้องเอ้ยเว้าจาม่วนเนาะ โดย กะไผอยากโอ้อยากร่วมกับน้องเพิ่นเห็นคลิปแล้วถูกชะตาก็ทักเข้ามาโอ้มาร่วมกันลองเบิ่งได้เนาะทางแม่นายนภานี่ก็เป็นเพียงสื่อฮักให้คนสองคนได้คุยกันเนาะ โดยเราก็ตัดสินใจแล้วก็เลือกให้บ่ได้ว่าไผจะเป็นคนดีหรือว่าเป็นคนบ่ดีเนาะบ่สามารถตัดสินใจไผได้พี่น้องเอ้ย โดยก็มีแต่ไปคุยไปโอ้ไปล้มศึกษาดูใจกันเบิ่งเนาะพี่น้อง โดย จั่งใดก็อยากให้ระมัดระวังแหละเนาะบ่อยากให้โอนไวพี่น้องเอ้ย <laughs> ก็อยากเตือนหนุ่มๆที่มักโอนไวเนาะจั่งใดก็คุยกันเบิ่งก่อนศึกษากันไปเรื่อยๆเนาะให้ปรึกษาเบิ่งก่อนว่าเป็นจั่งใดพี่น้องเอ้ยน้องคนนี้เพิ่นเป็นจั่งใดหยังศึกษาให้รู้นิสัยกันไปซะก่อนหั้นนะโดยอ่ะจั่งใดก็สิได้ขอจบคลิปก่อนพี่น้องเอ้ยถ้าหากว่าแม่นายนภากับน้องนี่เว้าผิดพลาดประการใดหรือเว้าบ่ถูกบ่ต้องบ่ม่วนบ่นวลหูจั่งใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆเด้อเนาะแล้วก็ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่ฮักแพงกันเบิดสุขุสุขคนขอบใจเบิดทุกคนทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปของแม่นายนภาตั้งแต่ต้นจนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาเนาะ โดยสำหรับคลิปนี้แม่นายนภาก็สิได้ขอตัวจบคลิปก่อนเนาะ ขอกล่าวคำว่าสบายดี